สวัสดีค่ะ ครัวแม่ตุ๊กกี้ค่ะ วันนี้นะคะแม่ตุ๊กกี้ไม่ได้พาทุกคนมาทำอาหารนะคะ แต่วันนี้แม่ตุ๊กกี้จะพาทุกคนมาทำความสะอาดร้านนะคะ ร้านที่โรงอาหารนะคะ ที่แม่ตุ๊กกี้ขายของอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 14 พฤษภาคม พศ 2566 นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันที่ 15 เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของเด็กๆนักเรียนนะคะ แม่ตุ๊กกี้ก็เลยมาเตรียมของไว้สำหรับขายในวันพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้ก็ครูตั๋วมาช่วยแม่ตุ๊กกี้ ยกของไปเติมแก๊สแบกถังแก๊สมาไว้ที่ร้านนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้อากาศก็ร้อนมากร้อนสุดๆเลยค่ะทุกคน ค่ะช่วยกันยกของเข้าไปข้างในเลยนะคะ อันนี้น้องมีสุขมาช่วยด้วยนะคะวันนี้ ค่ะเดี๋ยวแม่ตุ๊กกี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในโรงอาหารของเรานะคะ เนี่ยค่ะโรงอาหารของเราจะมี ประมาณบรรจุเด็กได้ประมาณสัก 500-600 คนนะคะ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะครูตั๋วกำลังยกถังแก๊ส ช่วยแม่ตุ๊กกี้นะคะ อันนี้บรรยากาศโรงอาหารของเราค่ะ มีร้านค้าประมาณ7 ถึง 10 ร้านประมาณนี้ค่ะ แม่ตุ๊กกี้ก็ไม่เคยนับเนาะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นร้านของแม่ตุ๊กกี้เองค่ะ ขายน้ำหวานน้ำชง ชาไข่มุก นะคะ อันนี้แม่ตุ๊กกี้ก็มาทำความสะอาดไว้แล้ว2-3 วันแล้วล่ะ มากวาดมาล้างมาเช็ดมาถูไว้แล้วล่ะค่ะ ให้น้องมีสุขช่วยเปิดประตู เนี่ยค่ะ แม่ตุ๊กกี้ก็เก็บไป ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แต่วันนี้ซื้อของมาเพิ่มแล้วก็มาจัดร้านเพิ่มเตรียมสำหรับ ขายในวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้น้องมีสุขช่วยคุณแม่ติด วอลเปเปอร์นะคะกัน น้ำมันกันน้ำกระเด็นใส่ผนังนะคะ จะได้เช็ดออกง่ายๆค่ะ อันนี้ติดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะย่นด้วย อันนี้แม่ตุ๊กกี้ก็นำโหลที่ล้างไว้คว่ำไว้แห้งแล้วมาจัดเรียงไว้รอนะคะ เพราะว่าพอถึงวันเราจะไม่มีเวลานะคะ อันนี้ค่ะ น้ำของแม่ตุ๊กกี้ในแต่ละวันแม่ตุ๊กกี้จะขายอยู่ที่ประมาณ 7 ถึง 8 น้ำนะคะ แล้วแต่วัน ใช่ไหม 7 8 9 น้ำนะคะ แล้วแต่วันนะคะ อันนี้แม่ตุ๊กกี้ก็เตรียมของไว้ซื้อของมาครบแล้วค่ะ เหลือแต่สั่งน้ำแข็งในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ นี่แม่ตุ๊กกี้ก็จัดเรียบร้อย พร้อมมาก เดี๋ยวตอนเย็นแม่ตุ๊กกี้ก็จะมาต้มน้ำชาไว้นะคะ เพื่อขายในตอนเช้า ถ้าเรามาต้มในตอนเช้ามันก็จะเย็นไม่ทันค่ะ นี่บรรยากาศหน้าร้านของแม่ตุ๊กกี้นะคะ มีเด็กมาช่วยงาน มาช่วยกวน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ร้านน้ำหวานชาไข่มุก ขายน้ำหวานได้ทุกชนิดนะคะ ร้านของแม่ตุ๊กกี้จะปั่นก็ได้นะคะ ขายแบบปั่นแบบเย็นก็ได้ค่ะ แบบร้อนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวแกง ก็จะมีร้านขนมของสวัสดิการโรงเรียนนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านข้าวอยู่2ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยว2ร้านนะคะ สำหรับราคาน้ำหวานของแม่ตุ๊กกี้ก็จะมีแก้วเล็ก 16 ออนซ์ 10 บาท แก้วใหญ่ 22 ออนซ์ 15 แล้วก็แก้ว 30 ออนซ์แม่ตุ๊กกี้ขาย 20 ค่ะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่ต้องการเติมน้ำนะคะ ก็เติมได้เลยนะคะ แม่ตุ๊กกี้คิด 5 บาทเองค่ะ แก้วเล็กแก้วใหญ่แม่ตุ๊กกี้ก็คิดแค่ 5 บาทค่ะ น้ำแข็งเปล่าแม่ตุ๊กกี้ขาย 5 บาท แล้วก็ฟรีไข่มุกนะคะ